มันมาตอนสงกรานต์
มันมาตอนสก้อยจะไปจับแก้มผู้ชาย
จะไปไหนวะ
สก้อยไงต้องรู้จักสก้อยหรอแฟนเก่า ตัวเน็ตเขาไม่ค่อยดีอะถ้าเกิดเปิดลำโพงแล้วปิดไมค์ยังไงทีก็ได้ยินพี่พูดเหมือนเดิม นี่พี่จะเงียบนะคะทุกคนไม่ต้องเศร้า
อะไรวะ
สัตว์ตุ๊กแกร้องเหี้ย
If it don't involve money, then I don't accept.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Best Zone นะคะ ทุกคนนี่เป็นเว็บแบบสุ่มของสุ่มนั่นสุ่มนี่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เข้าระบบด้วยสมาชิกเนี่ยยังเข้าไม่ได้นะคะ ก็ต้องแบบกรอกอะไรลงไปตรงนี้ก่อนเนาะ สมัครง่ายมากทุกคนแล้วก็นี่ พี่จะสอนวิธีการเติมเงินนะคะ กดไปที่เติมเงิน นี่ตรงนี้ก็จะเป็น wallet ของขวัญนะคะ พี่จะกด เติมเงินตรงนี้นะคะ แล้วก็ดูวิธีใช้งานนะคะ ก็ไปอ่านดูนะ อ่านให้ละเอียดแล้วก็มันเติมได้ง่ายมากนะทุกคน ทุกคนก็ไปอ่านดีๆนะ พี่ก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้นะคะ เติมเงินตอนนี้เลย นะคะ เงินก็จะเข้าใน เว็บนี้อัตโนมัติเลยนะคะ วันนี้พี่จะพาน้องๆมา เล่นเกมสุ่มของรางวัลกันนะคะ นี่ อุ้ยมีแบบเกมต่างๆมากมายเลยนะคะ พี่จะมาสุ่ม wallet นะคะ วันนี้ได้ยินข่าวว่าเว็บบั๊กนี่หว่า พี่จะมาสุ่มให้น้องๆดูว่ามันบั๊กจริงๆหรือเปล่านะคะ มา อ่ะ โอเค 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 เฮ้ย เฮ้ย100 บาททุกคน เอ้ย ไอ้บ้า จริงเหรอเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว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 เท่าไหร่ โอ้โห อีกนิดเดียวได้500อ่ะทุกคน ไม่ได้ เขาบอกว่าถ้าเกิดสุ่มแล้วต้องทักหาเพจนะคะ เอ้ย เฮ้ย300เฮ้ย ทุกคน เฮ้ย โอ้โห ดูดิ โคตรโคตรคุ้มอ่ะ มา อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง พี่ต้องรีบสุ่มน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นไง100 100ได้ไงพี่ว่าพี่พอแล้วทุกคน พี่จะทักหาแอดมินนะคะ พี่จะไปแบบเอาตังค์นะคะ ทุกคน เรียบร้อยนะคะ ทุกคน นั่งกดเออก็ได้เงิน1,000อ่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนะคะ น้องๆก็ไปดูกันนะ
ก็สวัสดีคนไทยเชื้อสายปลาดุกทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีน้องหนูแม่ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะช่อง DUKKY Channel นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำคลิปลองใจทีมอะไม่ใช่เชิงแกล้งนะ พี่จะไปแกล้งเน็ตหลุดอะทุกคนว่าทีมอะมันจะหนีจากพี่ไหมแบบเนี้ยพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าทีมแบบจะอยู่กับพี่ไหมหรือว่าจะแบบหนีพี่เข้าวงไปเลยอะไรเงี้ย ฮัลโหล
อืม
เล่นไหม
หึ
เล่นไหม
เล่นอะไร
เล่นเกม
<laughs> เล่นธรรมดาเหรอ กดโอดิ ลืมกดเหรอ
เล่นไหม
เล่น
เขาโกรธตัว
กดเรื่องอะไร
ตัวบอกว่าตัวไม่อยากอยู่กับเขา
ใครบอก
ก็ตัวพูดเมื่อกี้
ใครบอกว่าไม่อยากอยู่
ตัวบอกตัว
มั่วไม่เคยพูด จริงจังหนีไม่เคยพูด ตัวพูดตอนไหนวะอ่าตัวเอาวะเขาพูดตอนไหน เขาพูดตอนไหน
ไม่รู้
เขาไม่ได้พูดเขาพูดเหรอวะเขาไม่ได้พูดว่าไม่อยากอยู่ ใครพูด เอาตัวก็พูดสิ
อืม
เอา เขาพูดตอนไหน
ไม่รู้
เขาไม่ได้พูดเขาไม่เคยพูดเลยด้วยซ้ำถึงเขาไม่ได้ฟังตัวเขาก็ไม่ได้พูดอย่างนั้นซะหน่อยเอาจริง ไม่ได้ฟังก็จริงแต่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะว่าไม่อยากอยู่เขาไม่ได้พูดว่าอะไรวะมันไม่มั่นคงเอออย่างนั้นแต่ไม่มีคำไหนที่ออกจากปากเลยว่าไม่อยู่ เขาข้องใจในนี่เขาพูดตอนไหนวะ
มีสองตัว
บวกมึงเวลอะไรก่อน
ทีมรังแกคนไม่มีทางสู้อะ มันอยู่มุมบ้านอะตัว ตัวรังแกคนไม่มีทางสู้อะ
ครับ
ทีมรักเขาไหม
ราคา
อีกกี่วันเราจะได้เจอกัน
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เรา
วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่สี่หรือเปล่า
สาม
วันที่สาม
แล้วอีกกี่วันเราจะได้เจอกัน
4-5 วันเขายังไม่ได้ถามแม่ตัวเลย ว่าไปถามผู้ใหญ่บ้านอะไรน่ะตัวต้องช่วยเขาถามนะเว้ยเขาก็ลืม ไม่กี่วันแล้วน่ะ
แม่บอกว่าถ้าเกิดไอ้นั่นนะมันก็จะมี ก่อนเข้าอ่ะมันก็จะมีจุดตรวจอยู่ไม่ใช่เหรอถ้ามีจุดตรวจก็ตรวจแล้วก็มาเลยก็ได้
ต้องถามไม่ต้องถามว่าเข้าได้ไหมถ้าเข้าแล้วต้องกักตัวไหมต้องถามผู้ใหญ่บ้านถ้าไปได้ก็จะไป
เอาแล้วถ้ามันกักตัวตัวก็ไม่ได้มาหาเขาดิ
ถ้าไปไม่ได้ล่ะ นั่นแหละก็ต้องรอหลังจากนั้นนะที่มันไม่ได้กักตัวแล้วอะ
โหตัวตั้งนาน
ประมาณนั่งให้มันหลังโควิดแหละแล้วโควิดมันมาตอนนี้ได้ไง มันมาตอนสงกรานต์
มันมาตอนสกอยจะไปจับแก้มผู้ชาย
จะไปไหนวะ
สกอยไงต้องรู้จักสกอยหรอแฟนเก่าตัว
อ๋อเขาได้ยินว่าสไป
ว่า
ไม่เคยมีเขาไม่ แฟนเป็นสกอย
เอ้าแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่สกอยเหรอ
ไม่รู้เขาไม่ได้จีบตอนเป็นสกอยนั่นแหละ
แต่มันก็เป็นสกอย
เขาไม่รู้ครับ
ตัวก็เป็นเด็กแว้น
ไม่เคยเป็นเด็กแว้น
ก็เป็นเด็กแว้น แม่บอกว่าตัวไอ้นั่น
อืม
แม่บอกว่าตัวเป็นกะหรี่น้อย ที่เป็นกะลีหน่อยวะเอาตัวขโมยยาเขาเหรอ
เปล่าไม่ได้ขโมยมีคนมาเก็บไปแล้วเอาไหมเขามี7 อันแล้ว เอาเนี่ยเอา อ่ะให้หมดเลย5 อันเขาจะเก็บไว้2 อัน เอา ไปไหนนี่ต้องเงินเขาเหรอ
ก็ตัวยาเขา
เอา
มันคือยาเขาว่า
โอเคครับ
ตัวอยากขึ้นตรงนี้ ตัวเขาอยากขึ้นตรงนี้
มันขึ้นตรงนี้ไม่ได้มันต้องขึ้นตรงนี้
ตัวเน็ตเขาไม่ค่อยดีอ่ะ
เป็นไร
เขาโหลดไอ้นี่อยู่เน็ตเขาไม่ค่อยดี
เน็ตกาก
เดี๋ยวเขาไปปิดเน็ตเปิดใหม่นะ
เน็ต เน็ตกากเน็ตกาก
เขาไปปิดเน็ตเปิดใหม่ก่อนนะ
ไปไหนนะ
ปิดเน็ตแล้วก็เปิดใหม่
ไปทำไมอ่ะไม่ต้องไปเล่นตัววันเข้าไป
เขาจะรีเน็ตเน็ตเขาเลยไม่ได้เนี่ยเน็ตขึ้นตั้ง200เข้าไปแป๊บเดียว
โอเค
โอเคเข้าไปแป๊บเดียวนะ
เดี๋ยวเขาแลกของรถ
ฮะ
ไปแล้วเหรอเดี๋ยวเขาแลกของล้อมาหนึ่งดิ
เขาจะรีเน็ตแล้วเขาก็มา
นานไหม
ไม่นาน
จะนานเกินทนหรือเปล่านะเธอ
เขารีเน็ตกันนะ
โอเค
โอเค
จะมาก่อนวงบีบไม่วันเหนียววงจะบีบวะหนอ
ตอนนี้พี่อยู่ในเกม Plushie Frenzy นะคะทุกคนเกมนี้เป็นเกมที่พี่แบบติดมากๆ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันได้ตังค์ง่ายมากทุกคนดูดิมาถ้าใครไม่เชื่อพี่นะพี่จะเล่นให้ดูนั่นไง รางวัลก้อนโตนี่600 บาทเบาๆเอาดิเอาดิ ได้ตังค์ง่ายยังไม่พอแถมยังมีโปรโมชั่นอีกสมัครเล่นเกมอ่ะรับโบนัส 20% ทุกยูด้วยถ้าแนะนำเพื่อนยังได้ 0.6% จากการแนะนำเพื่อนเลยนะเว้ยดูดิมันได้ตังค์ง่ายขนาด
2,000 years later.
ถ้าเกิดพี่เปิดลำโพงทีมจะได้ยินเสียงพี่พูดนะคะทุกคน พี่จะแคปรูปไปทำปกไว้ขยับมาอีกดิไม่ทำ แอคท่าหล่อๆดิพี่แอคท่าหล่อๆดิ ทำตัวเหมือนได้ยินกูพูดอะไอ้แต่ ทุกคนดู ทุกคนดู โอเคโอเคเราจะไปเปิดลำโพงอีกนะคะถ้าเกิดเปิดลำโพงแล้วปิดไมค์ยังไงทีมก็ได้ยินพี่พูดเหมือนเดิม นี่พี่จะเงียบนะคะทุกคนไม่ต้องซ้ำ
ตัววงบีบแล้วนี่เดี๋ยวไปรถมา มา เขามายัง ไอ้เหี้ยคน เดี๋ยวรถไปซ่อนก่อนเดี๋ยวมีคนมายิง โอเคซ่อนไว้นี่แหละ กี่วงจะบีบแล้วเนาะ มายังเนี่ยหรอ รอคนมา อะไรวะ
สัตว์ตุ๊กแกร้องเหี้ย พี่ต้องปิดไมค์ค่ะเดี๋ยวเสียงมันเข้าดิทุกคน ไอ้ตุ๊กแกเหี้ย มึงมาร้องเหี้ยอะไรตอนนี้ล่ะ โอเค เอาไปทำปกคลิป
ทำไมน่าสนุกจังวะ
พี่ต้องวันทั้งระวังโอ้โหเตะหน้ากูด้วยโอ้โหโอ้โห โอ้โหแอบเตะหน้ากูเหรอไอ้สัส
เมื่อไหร่จะมา มันจะตายแล้วนะ เขาตายก่อนตัว ว้าย บ๊ายบายครับ ตายตัวเขาตายแล้วด้วย เรียบร้อย <laughs> กดอะไรให้ละ เรียบร้อย เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน
ฮัลโหล ตัวแต่ตัว ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตัว
อาย
ทำไมตัวน่ารักจัง
น่ารักเลยวะ
ทำไมตัวไม่เข้าวงอ่ะทำไมตัวมาอยู่กับเขา
อืม ไม่รู้ ก็จอยไม่มา
เขาอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบเลยตัวแอบเตะหน้าเขาด้วย
เฮ้ย เห็นได้เหรอ
แล้วหลังก็ทำแบบนี้เหรอ
<laughs>
เธอกระโดดเตะหน้าเขาด้วยอ่ะ
เขาทำไมเขาอย่างนี้เหรอ
อืม
นี่เหรอ
ตัวเตะหน้าเขา อีกชั่ว
เฮ้ย
ทำไมตัวไม่เข้า
เข้าตายก่อนเข้าตายก่อนกี่
อืมเขาเห็นหมดเลยแล้วตัวก็บ่นด้วยว่าเขาแต่งตัวยังไง เขาแต่งตัวไม่น่ารักเหรอ
เอ้ยตาแดงก่ำอ่ะ
เอ้าเขา
อ่ะ
แต่งหน้า
ตาแดงก่ำอ่ะ
เขาแต่งหน้าตาเขาก็เลยแดงไง
เบา
ตัว
ตาแดงก่ำหึ
นมใหญ่ไหม
ได้
ใหญ่เหรอเนี่ย
เรื่อยแล้ว
นมมันไม่เห็นใหญ่ๆเลยนี่ไงต้องใส่นี้เดี๋ยวเขาใส่ให้ดูว่าไหนนมใหญ่
อันนี้ตัวชอบใส่สีน้ำเงินอ่ะแต่ก่อนอ่ะตัวจะใส่อันนั้น
เหรอ
อืมใส่แม่หม้อผู้ชายอ่ะ
ก็ว่า เขาไม่ได้ใส่มองผู้ชาย
เขารู้ดีไหมที่มันเป็นสีทองทองอ่ะสีทองทองกับชุดสีน้ำเงินอ่ะนั่นแหละตัวจะใส่อันนั้นเวลาใส่ลงโซนเออนี่แหละอันนี้แหละสีน้ำเงินอ่ะ
นมใหญ่ไหม
เวลาใส่ลงโซนชอบใส่ไง
ดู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 อือดู
โห
ตัวชอบนี่
ชอบ ชอบจังอะไรตัว
ก็ตัวชอบนี่นมเอาแล้วทำไมผู้ชายต้องชอบมองนมผู้หญิงด้วยแล้วทำไมพอแฟนตัวเองแต่งไม่
ชอบใส่ ไม่ครับเราก็ต้องห่วงบ้าง
เอาแล้วทำไมดูของคนอื่นน่ะ
เราของคนเนี่ยได้ไงไม่ใช่แฟนตัวเอง
เอา แล้วแฟนตัวเองแต่งทำไมไม่ได้อะดูของแฟนตัวเองไม่ได้หรอ
ไม่ไม่ถ้าแต่งดูกันเองอะแต่งได้
เอาแล้วจะซื้อเสื้อมาทำไม
แต่ถ้าแต่ถ้าแต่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 คนอื่นแต่คนอื่นแต่งเราไม่ได้ห่วงเขานี่
เหรอ
ใช่ โอ้โห
เออ หืม
ตอนนี้เขาทำอะไรให้ดูเปลี่ยนรองเท้ากัน
เขาก็รอดูตั้งนาน
ต้องรอดูสิ
ตัวทำอะไรเนี่ย
<laughs>
หัว ตัวปิดคลิปแบบผู้หญิงที่ใส่เลยถ้าเกิดตัวเป็นผู้หญิงตัวจะปิดคลิปไง
อะไร เออเออเขาจะแต่งตัวงี้ไปเป็นว่าผู้ชาย
เอ๊ะ
ตัวน่ารักไหม นั่นน่า
ไม่
<laughs>
ที่ชอบแบบนี้เหรอ
ฮะ
ที่ชอบแบบนี้เหรอ
นี่
ฮะที่ชอบแบบนี้เหรอเดี๋ยวเขาไปแต่ง
น่ารักปะใช่ โอ้โห
เขาขอไปเสริมนมก่อนนะ
ไม่เอา อะไรนะ
เขาขอไปเสริมนมก่อนนะ
<laughs>
แล้วเขาก็จะไปใส่กางเกงแบบนี้เหรอตัว
ไม่เอา
สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะคะ สรุปก็คือนางไม่ทิ้งพี่นะคะ นางอยู่กับพี่จนนางตายเลยนะคะ ทุกคนก็น่ารักน่ารักเอ๋ก็บ๊ายบายนะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะ sub ถึง200,000แล้วขอบคุณมากๆเลยรอดูสีผมใหม่พี่ได้เลยนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย